นะครับ ผมสุนทร สุริโยครับนะฮะ รู้จักแล้วเนาะ <laughs> นะฮะ เผื่อทางทีมอาจารย์ข้างหลังไม่รู้จักนะครับ ในภารกิจของปี 2565 นะครับ ที่หน่วยงานประจำจังหวัดกาญจนบุรีเรา เริ่มดำเนินงานนะครับ ต้องเรียนว่ากว่าจะมาเป็นหน่วยเนาะนะฮะ ต้องเรียนว่า มาเป็นหน่วยได้ด้วยองค์กรเดียวเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีทุกท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้นะครับ ถึงแม้ว่า บางองค์กรนะครับ จะยังไม่ได้เป็น ไม่ได้รับการประกาศจากทางสปน. ไม่ได้เป็น อปพ 3 แต่ว่าทุกท่านนะครับ ในที่นี้มีส่วนผลักดันนะครับ ให้งานคุ้มครองผู้บริโภคของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ได้เป็นหน่วยงานประจำจังหวัดนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นน้องใหม่ลำดับที่ 13 เลขดีนะ <laughs> เลขดี แต่ว่าลองนึกดูว่าเลข 13 เอา 77 ลบ 13 ออกมา นะฮะ นะ เราก็คือ ไม่ได้ท็อป 10 ก็นะฮะ ท็อปแรกๆ ก็แล้วกันเนาะนะครับ เมื่อลบกับ 77 นะครับ ผมถือว่า ถ้าไม่มีทุกท่านนะครับ ให้ความร่วมมือตั้งแต่ปี 2559 นะครับ ตกลงปลงใจนะครับ กัดฟันทั้งน้ำตา <laughs> นะฮะ ร่วมเป็นองค์กรผู้บริโภคนะครับ เพราะว่าปี 2559 นะครับ คือจุดเปลี่ยน นะที่ หน่วยงาน ที่ศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคดำเนินงานเรื่อง การจัดตั้งนะครับ องค์กรผู้บริโภคในระดับพื้นที่นะ
ในการสนับสนุนงานประเมินผลแบบเสริมพลังนะคะ แล้วก็การจัดทำทิศทางยุทธศาสตร์ของภาคตะวันตกเนี่ยค่ะ จะมีกิจกรรมที่ต่อเนื่องกันนะคะของ 3 จังหวัดนะคะ ก็คือ 16 17 นี้จะเป็น งานของพื้นที่หน่วยงานประจำจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ แล้วก็ 18 19 จะเป็นของหน่วยงานประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ แล้วก็ 22 23 กันยายนจะเป็นงานประเมินเสริมพลัง แล้วก็พัฒนาทิศทางยุทธศาสตร์ให้กับหน่วยงานเขตพื้นที่ภาคตะวันตกนะคะสำหรับ กิจกรรมนี้นะคะก็คือทางโครงการพัฒนาและวิจัยเชิงปฏิบัติการนะคะ ซึ่งทางสภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยค่ะได้รับการสนับสนุนนะคะ งานทางวิชาการจากสถาบันป๋วย อึ๊งภาก นะคะ จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมีทางอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์วีรบูรณ์นะคะ วิสาสกุลนะคะ ที่อาจารย์จะเข้ามาช่วยกระบวนการของพวกเราตอนนี้อาจารย์กำลังเดินทางมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวในภาพของกระบวนการทั้งหมดเนี่ยค่ะเดี๋ยวปีจะขอรับหน้าที่ช่วยดำเนินการนะคะ แล้วก็เอื้ออำนวยการในการพูดคุยนะคะ สร้างกิจกรรมเพื่อเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ให้กับหน่วยประจำจังหวัดกาญจนบุรีเนาะซึ่งต้องขอแสดงความยินดีย้อนหลังนะคะ ตั้งแต่พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ที่เราได้รับการจัดตั้งนะคะ เป็นหน่วยงานประจำจังหวัดของสภาองค์กรผู้บริโภค
เคส น้องโดน3นัด
นะแล้วก็มาขึ้นปีนี้ได้ แล้วก็ทำมีระยะเวลาทำงานจริงแค่4 เดือนเนาะจริงๆอ่ะ ทำสัญญา5แต่ทำ4ก็คือเดือนนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เนื่องจากว่าภารกิจที่เรามอบให้หน่วยเนี่ยค่อนข้างหนักมากต้องบอกว่าหน่วยเนี่ยแทบไม่ได้พักเลยเอางี้ดีกว่าหน่วยอื่น12หน่วยแรกเนี่ยโชคดีตรงที่ได้มี สนามซ้อมมือ3 เดือนแรกของปีที่แล้วเนาะกรกฎาคมสิงหากันยาพูดอย่างนี้แล้วกัน
อดีตที่ผ่านมาที่เราทำได้เข้มข้นมากกว่านี้ สมัยที่เราสื่อสารทางเดียว แต่ว่ามันมี feedback กลับมา ในสายเวลาแต่ก่อนเราจัด รายการวิทยุเนี่ยนะเราจัดสดตลอด ก็จะมี phone in แบบ 3-4 สายต่อวันเลยนะ
คล้ายกับพี่ปื๊ดที่พูดว่าเรายังมันห่างกันอยู่มันยังขาดตอนอยู่ พี่ปื๊ดเสนอให้คุยกันทุกเดือน นั่นเป็นประชุมเนาะคือประชุมก็คือการเตรียมความพร้อมที่เราจะตั้งสภา นะครับพอเราพูดถึงเนี่ยอันนี้มันเป็นสมาชิกองค์กรผู้บริโภคกับที่ไม่ได้เป็น ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เชิญหน่วยงานราชการ หลายหน่วยงานเนี่ยมาคุยกันแล้วได้เห็นแนวทางเห็นแนวคิดนะครับว่าเราจะทำอะไรได้อยู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต
คอยเป็น backup นะครับเป็น